ก็สมบ่เงินบอกมาแล้วบางหน้าแปดสิบบาท
แป้น
เนี่ยบ่ซิมหรอบ่
ค่ะสามลูกสาม
บ่สมบ่เงิน เดี๋ยวเสียตีครับใส่ปลาโหสองเอาข้าวมีไงเนาะครับเนาะเพื่อแท้ๆเนาะเอาถุง
เออแถมแน่โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
จัดไปครับจัดไป เจ้าร้านของไอ้ดังเลย
นี่ โอ้เจ๊กุลเนื้อวัวสด
เจ๊กุลเนื้อ เจ้าครับสุดยอดครับ
โอเคนะครับ เนื้อสดๆครับ
สุดยอดเลยไอ้
เอาทายแล้วเนี่ยเอาเบาเลย
โอ้ยเย็นเนี่ย เย็นเนี่ย
มันต้องใส่ถังมาตัว
อืม
ขาไม่ไหมตัวก็ใส่ถังมา
เอาเอานี่เครื่องโล่ครับ
จ้า
เอาเลยนี่เครื่องโล่
วันนี้เรามาเบิ่งสายปลาหกคูณสองนะครับ
ตับนี่วะครับตับนี่
นี่
เอาเอาตับ
เอาชุดร่วมมันมาค่ะ
เนี่ยนะครับผม นี่สามสิบกี่มีวะ
นี่ค่ะ
เอาเกี้ยเอาเอารวมกันเลยครับให้มันเป็ดโลหนึ่ง
มีครบ
โลนึง
แมน
แค่หน้าน้ำเนาะ
ครับพันให้น้ำผม
มีดีบ่
สุดยอดครับเนียน
นี่ค่ะ
เนื้อซอยจุ
อะไร
เนื้อซอย
เอาเออซอยจุเออซอยจุซอยจุ
ตลาดคลองถมครับ
ทายไว้ทายไว้สุดยอดฮะ
ตลาดคลองถมตำบลสำราญ
ครับผมอันนี้มาครับ
มื้อนี้ขึ้นน้อยแท้ตลาด วันอาทิตย์คือ
โอ้
มือเพิ่นไปงานงานไหมไหมคะแม่ค่ะ
บ่หลาย อ๋อ
โอ้ขอนแก่นขอนแก่นแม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 น
แม่ค่ะแม่
มีงานไหมเหรอบ่
แม่นะคะ
แมนขั้นไหน
บัดนี้แม่ค่ะกันหน่อยลง
เจ้าเอาครับ ครับผมเดี๋ยวสแกนใจให้นะครับ
หมดแล้วค่ะโฆษณาให้ได้ด้วยค่ะ
ได้ครับผม อันนี้ติดตามเลยนะครับสายปลาหกคนสองนะครับช่วงไหนไอ้
คนติดดิน
คนติดดินครับผมหกล้อแทบมาก
เนื้อครับเนื้อสดๆครับ
เดี๋ยวแทบมากจะได้แบบนี้เอาสุดยอดเลย ครับผมตามมาเลยนะครับ
ตลาดคลองถมท้ายบ้านครับ เอ้ยไม่ใช่ท้ายบ้านนะโอ้ยตำบลสำราญ
ครับผมไปแล้วครับ
จ้า
ครับผม
โอเคครับ
เดี๋ยวยืนยันกันยืนยันก่อนยืนยันก่อน
จ้า
โอเคขอบคุณนะ
ที่ไรคนซื้อ
แม่
ที่แรกคือคนซื้อดิ
งั้นคือคนขายครับไม่ใช่คือคนซื้อครับผม
โอ้ยมาบอกดีเนาะ
เอ้ย
เอามาซื้อผักไป
สุดยอดดีอะเอาแกงออมเนี่ยเนี่ยว่าน่ะใครกินมาเวิร์กกันไหน
ซอยจุ
ฟ้าลูกสาวบอกมาขายนี่ คืองามครับเนี่ย
เอาหนูหนูพริกลูก เอาพริกไหมคะ
เอา
พี่ก็ต้องเอาแล้ว
โอ้ยอันพริก
พริกก็งามล่ะ
นี่ปะ
ลูกโดดมีบอลูกโดดมีแต่พริกแดง
มีพริกแดง
พริกเขียวก็มีน้ำกันนั่นล่ะ
เนี่ย
ครบยัง
ตะไคร่เขาเอาวะ
เอาเอาอันนี้ไปนำกำเท่าไหร่เนี่ย
ไข่
สิบบาทจ้า
เอา
อ๋อนี่ก็ตายไว้ตะไคร่ใบมะกรูด
ค่ะตะไคร้เปล่าๆก็มีค่ะ
ครับผม เฮ้ย
เฮ้ยแบบนั้นแหละครบแล้ว
ขาแห้งเนาะง่ายกว่าคนขายขี้ไหลกว่าคนซื้อล่ะอีเมียเอ้ยสุดยอด
โอ้ดีเถอะเนาะ
เออ
ซื้อหลายๆเด้อเกี่ยว ยาอยู่หัน
เตี้ยที่ร้านเชื่อยังไงก่อน
บัวไม่อยากได้จะพา
เอาอย่างไรนะคะ ที่มีค่าซื่อๆอาจจะถามชื่อยี่ลาเถอะ
เห็นปะ อันนี้ลูกสาวป่ะนี่
เอาเขาก็สนใจเนาะ
หลานตัวละ
หลานสาว
หลานหลาน
เนี่ยร้านเราได้เนี่ย
มาด
ร้านเราสวยงามก็ได้บัว
บักนาวบักนาว บักนาวนะ
บ่กล้าแต่งดอก
เออ
เอ้าเมื่อกี้เขาได้ซื้อดีบ่
บ่เบอร์นี่แต่งแพง
มันก็ธรรมดาแล้วเนาะของมันแพงเนาะขนาดเนาะเมื่อก็ได้แล้วเนี่ย
บ่ได้ซื้อเลยครับเอ้า แล้วแถมให้บ่เนี่ยไอ้บ่ได้แถมตัวนี้
บ่ไอ้ดีเป็นขวดนะ
เที่ยวหลายนะวินาทีเที่ยวหลายได้อนะ
เดี๋ยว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 
บ่มีบ่มีมีดีบ่ดีเป็นเป็นขวด
โอ้ยเราบ่มีดอก
บ่มีค่ะ
โอ้ยบ่มีตัวนี้
บ่มีค่ะจะผักเนาะลูกเนาะ
บ่มี
มีแต่ดีถุงไหมไอ้ดีถุงประมาณสี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเอาก็ได้เอา
สามขวดเอ้ย
เอาบักนาวให้น้ำนะบ่พอดอก
เอามาเอาน้ำบ่
เอาบักนาวนะครับ
น้องลาเอามะนาวให้พี่น้ำนะ
ของหน้าแม่หนู
ให้อ้ายน้ำแน่ว่าซั่น
สมหรือบ่สม
ก็สมบ่เงินดอกมะนาวแป้น
บางหน้าเป็นสิบบาท
เนี่ยบ่ซิมแล้วบ่
ค่ะสามลูกสามลูกค่ะสามลูก
บ่สมบ่เอาเงินนี่ สามร้อยจักบาทนี่
สี่บาทจ้ะ
สิบบาท
แมน
สุดยอดดีว่ะแม่เฒ่าข่อย
สุดยอด
สุดยอดแล้วเนาะชื่อ้มันมาอุดหนุน
เอ ย
หลานหลานต้องเอิ้น
เรา
หลานสาว
บ่แม่เฒ่าข่อยเอ้ยแม่เฒ่าข่อยสุดยอดดีถามว่าสมเอาเงินมันว่า
อ่า เท่าไหร่
บ่สมเอาเงิน
เออ
โอเค
ฮะสามร้อยหกสิบบาท
หางหมดเอาก็เอาแล้วไปยังเนาะบอกพัดฟังเด้อ
ไอ้ฮอนลูก
บาทกีฬา
ไม่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดา
ไปขายอยู่บน หน้าหม้อเด้อขอนแก่นเด้ออย่าให้เจอกันเด้อตัวบ๊ายบาย
ต้องเจอละต้องเจอละ
ต้องเจอแท้
เดินตลาดครับคลองถมตำบลสำราญสื่อแนวไปซอยจุนี่สายปลาหกคูณสองเปรี้ยวปาก
เลยโอ้ครับเจ๊กุลเนื้อ
เจ๊กุลเนื้อวัวสด
เจ้าครับสุดยอดครับ
โอเคนะครับ เนื้อสดๆครับ
เดี๋ยวไลฟ์สดให้ครับ
ไปนะครับ สายปลาหกคูณสองได้เสบียงแล้ว ได้เสบียงแล้วครับ
นะวันนี้สุดยอดครับ สวัสดีครับ นี่ครับผมวันนี้ช่องสายป่าหกสองครับ ไม่เอาไม่เอาวันนี้เรากินซอยจุครับอย่างเดียว วันนี้พี่นายนะครับ วันนี้วันนี้ซอยจุนะครับ แล้วก็
ก็ได้เป็นก้อน
อ่าจะทำลวกจิ้มด้วยนะครับวันนี้ฮะ
งานมันไม่ใช่งานแฝงงานแต่เดี๋ยวรอดูไปกัน ผมก็ยังไม่อยากตัดสินใจอะ ใช่รอดูแต่แต่ก็ลงมาที่ก่อนครับ
วันนี้ก็มาดูวิถีชีวิตนะครับ อ่าหกล้อดำนะครับ อยู่ในงานคาราบาวนะครับ อยู่ในอ่าปั๊มน้ำมันนะครับ ว่าเรากินกันอยู่ยังไงนะฮะบางครั้งเอ่อเสียเท่าแคบหรือว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ถ่ายครบหมดนะฮะแต่นี้เราถ่ายครบให้หมดนะครับ ผมเสียเท่าแคบหรือว่าดัมซิ่งด่วนแล้วเขาก็ไม่ได้ถ่ายนะครับ วันนี้เราก็ถ่ายครบหมดทุกอย่างนะครับ แต่ขอขอบคุณอุปกรณ์นะครับของป๋านะครับ ผมของป๋าทุกอย่างนะฮะป๋าแกสุดยอดนะครับป๋าทุกอย่างเลย
ไปซีมได้ด้วยครับ
ชิมเลยครับ นั่นแหละครับ ไอ้ปรุงปรุงเจียวกันเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าพี่อะเจ้าอย่างเรียบร้อยแล้วครับ เจ้าดีอะอี
สายป่าหกสองครับฝีมือล้วนๆครับ
เนี่ย เออปรุงเองอีนี่แหละ
อืม
เออจริงวะเออ
สุดยอด แซ่บขนาด
ผมมาลาม
ชัดๆครับ
มาฉันนะครับ วันนี้เราจะทำก้อยมาเลยครับผมแฟนคลับที่อยากมาวิ่งงานนะครับ มาได้เลยนะครับผม
วันนี้เราไม่ค่อยมีสาระเรื่องงานเท่าไหร่นะครับ มาดูชีวิตความเป็นอยู่ครับ
ใช่ครับ
ก่อติดชีวิตความเป็นอยู่ อันนี้ไม่ได้กินทุกวันนะครับ หรือว่ากินทุกวัน
ไม่ได้กินทุกวันไม่ได้กินทุกวันนะครับ ไม่ได้กินทุกวัน
นี่ตั้งแต่มาเพิ่งกินครับ
ตั้งแต่มาเพิ่งกิน
ที่เหลือก็อาหารตามสั่งครับ
ใช่ใช่ครับอาหารตามสั่งแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับ
อาหาร ตามข้างทางครับ
ใช่ถูกต้องครับ เพราะว่าไม่มีเวลานะครับ ที่จะมาซื้อกินนะครับเราวิ่งงานตกเย็นมาก็รีแลกซ์ใครบ้างครับ มาซอยจุนะครับผม โอเค
โออิชิครับ
มาพี่เจพี่เสียต้นแก้วครับ
อ่าโออิชิชนกับไออะไรเนี่ยน้ำอะไร
อ่าหงทองครับช็อต
อุ้ย
เอาให้ในช็อตเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ ครับผมครับผมโอ
มาดูคุณพนายกิน
้
อันไหนนะฮะ
อันนี้ไอ้ตีน้องนุ่งเด้อครับผมหักแป้งกันไอ้เมี่ยงครับผม
ซอยจุนะครับ ตับสด ตับสด
ทีมงานนั่นโอ้มาทดสอบคอนเทนต์ครับผม
ดีกี ดีบี
อืมขอบคุณครับ
อ่า สายปลา
อืม
อ่ามาแล้ว
ต่อด้วยน้ำเก๊กฮวยครับ
ครับผม
น้ำ
ขอบคุณครับ
น้ำแก้วนี่น้ำไม่
แซ่บบ่
แก้วครับผม ผมก็บ่บ่ค่อยเก่งเนาะครับเนาะเอาสิเอาเบื้องต้นนะครับ ทุกเสมอมันเสมอมันคือเก่าไปพี่กินป่ามาพี่กินเขาวลุงป้าจังว่าหลานพักกระเดากินกับหยังกระแซบว่าแต่ลวกให้ลุงแหนบกินกับลาบหมู กินดูดูๆจนหัวเราเดินกินละเซินขึ้นนกกระซุ่มกินละกลุ่มฟันแอร์ฟันแวนสิบสิ้นบ่ทอป่าสิบหน้าบ่ทอพ่อแม่ไม่แฟนครับผม กินเหล้ากับเพื่อนที่รู้ใจพันจอกก็ไม่เมาครับผม
หมอลำเก่า
ขอบคุณครับ
อ่าโอ้ยคักขนาดวะอันนี้
ครับผม
หมอลำเข้ามาแล้วครับเข้าใหม่นะเนี่ยเข้าใหม่นะครับ
ขนาดว่า ข้าวเหนียวเหรอ
ชื่อยูทูบอะไรได้เปิดดูนาย
เข้าใหม่เลยเข้าใหม่
นาย
ครับผม
สีมาใหม่เลยครับ เข้าใหม่
ชื่ออะไร
เดี๋ยว
เลย
เปิดดู
เดี๋ยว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 โอเค
เข้าสี
ไอ้คนติด
โอเค
นิ่มนวล
ดินครับ
โอ้คนติดดิน
มา เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าเลย
ซื้อซ่อง ซื้อซ่อง
แม่เต่าหักตัวนี่แม่
พิมพ์คนติดดินเห็นเลยเนาะ
เมียน
ครับ
บ่เฒ่าก็ฮัก
เดี๋ยวจะไปเห็นเจ้าของดูเจ้าของกันนะ
จะเล่าอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวผมหนึ่งเอง
โอ้ท่านได้เห็นเลยเนี่ย
เอามาทางป่าด้วย
ครับนิ่มเลยนิ่มดีเออผมหนึ่งเองยังเอง
เดี๋ยวจะไปดูเจ้าของจังหน่อย
โอเคป๋าป๋ากินน้ำส้มเหรอป๋า
แต่ว่าอยู่โรงพยาบาล เมียน
ป๋า
โอ้
น้ำเหนียว
ป๋ากิน
กินน้ำส้ม
ตอนนี้อยู่หอยซียู
ลินกินซี่วิสกี้คนจน
โธ่แน่นอน
ลินกินซี่วิสกี้คนจน
บ่เป็นหยังดอกเขาก็ต้องอยู่นั่นแหละแกเป็นมาสามปีแล้ว
ลินเกนซี่ วิสกี้คนจน
เอ้ยวิสวิสกี้คนจน
ไอ้เพื่อนปลอดภัยครับผม
เรือเรือแท้เนาะ
ทำยังไง
อืม
อ๋อมามามาอืมนะเอาคำใหญ่ๆ
โอ้เพื่อนเบา เบาเบา
มา
เพลงนี้เปิดเดี๋ยวแผ่นทะลุเด้อเปิดนานหลาย
อืม อืม
อยู่กันหนุ่มเปิดมัดฟันเลยเพลงนี้
รู้ได้ไง รู้ได้ไงครับผม
เพนทะลุเด้อราชกรว่าเพนทะลุเด้อเดี๋ยวราชกร
ความหมาย
ตัวตัวใหญ่ก็ไปแปะซะไอ้ประชนแปะซะไปก่อนจบ
การฮักกันมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แม่นบอตัวว่าครับผมเขาต้องแยกกันไม่ออก ระหว่างน้ำกับเนื้อการมองเหรียญมันต้องมองสองด้าน
เดี๋ยวครับ
อย่ามองด้านเดียว ครับผม
ปรัชญาครับ
ก็คือบวกหัวลบ
ของจือของเรา
เดี๋ยวผม
อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้
น่า
ทุกเสมอมันเสมอมันคือเก่าไปพี่กินป่า
เอ้า
กระทะเด้อ
มาพี่กินเขาวลุงป้าเจ้ามาหลาน
กระทะกระถาพุทธนี่ทำไม
ไปลาบเป็ดบ้านผมหรือก็เอาไก่ก็ได้
เอากระถาแกลาบเป็ดมันส่งไฟแนนซ์ได้ไหมฉันถามแกดู
มันไม่ได้เกี่ยวดอก
เดี๋ยวไปหาแนวส่งไฟแนนซ์ไม่ใช่ไปหาลาบเป็ด
สุดยอดสุดยอดแมนอยู่ครับป๋า
เนี่ยถูกต้องครับ
ไปเอาเงินกับพ่อผมแล้ว
พูดกับทนายต้องพูดตรงๆบูดเบรกกันเลย
ดาบเพชรจงไม่ไหนมาแล้ว
ลาบเป็ดชัยภูมิมันอึดไหมไอ้ชัยภูมิน่ะมันอึดไหมมี
เออ
มันไม่
คนทำให้กินพร้อม
มันไม่มีปัญหาหรอก เอาตอนนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โอน
เดี๋ยวนี่จะหาแนวส่งไฟแนนซ์
ไปเนี่ยเมีย
ไม่ใช่หาแนวกิน
บ่บ่บ่เขาหาทางออก
เอาล้อเอาล้อพี่อะครับผม
อุ้ยก็คุยเรื่องงานเรื่องการ
เอาล้อพี่อะครับ เดี๋ยวจะคั่วให้ดูนะฮะเอาล้อ
ใจเย็นๆป๋าเชื่อผมเนี่ย
อันนั้นมันป่วยเลยแหละ
พี่อะฮะเอาล้อพี่อะเนื้อจะนุ่มนะครับเอาล้อพี่อะ
แกแกจะไปรบกวนเขาหลายไหม
ก็จะมีอ่าไส้ดีอย่างเดียวนะฮะขี้เพี้ยอ่อนแล้วก็ใส่นะฮะ
ว่าใจเย็นเลยพวกนี้เปิดเลยแล้ว
แล้วก็มีตะไคร้แล้วก็
ว่าอย่างนั้น
มีใบมะกรูดนะครับ ใส่แล้วก็เอาล้อพี่อะนะครับเอาล้อพี่อะ
ถ้าว่าได้กินไม่ดีเราจะเปิดเพลงตรงนี้เลยแล้ว
นี่มาแล้ว
นั่นแหละผมรอรอดูพรุ่งนี้เช้าก่อน
มันได้กินไม่ดีเหรอ จะครึ่งวันไป
เดี๋ยวภาคใต้เขาจะรู้ดีนะฮะเอาล้อจะไม่
ไปไม่ งานเพลงงานเพลงน่ะงานเพลงน่ะสองร้อยเกี่ยวกับใจทีนึง
เน้น
ของผม
ไฟน้ำมัน
ของผม
สูเยอะครับ
เดือนหนึ่งจ่ายครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนี่จะลอยฟังฉันไม่วิ่งน่ะถ้าได้สองร้อยเกี่ยวเอารถสิบคัน
นี่เอาล้อเพี้ยนะฮะล้อเพี้ยได้แล้ว
ที่งานใหญ่อะ
ได้แล้วครับฟันฉุยเลย
อุ้ยไอ้ภูมิฐานะนี่
นี่นะฮะเนื้อจะนุ่มนะฮะเนื้อจะนุ่มแซมด้วย
อุ้ยงานหลาย
เนื้อจะไม่สีชมพูครับ
ตอนเช้าก็ค่อยวิ่งออกไป
เช่าอยู่ก็ไกลๆบ่อดินคืนละสองพัน
แซมสีชมพูนะฮะเอาล้อเพียนะครับ
สบายเลย
อันนี้เขาเรียกเอาล้อเพียครับเอาล้อเพีย
บ้านไม่กินจานนี่ถ้า ชอบกินเหล้ากันนี่โอ้ยสบาย
โอเคครับ
โอเคครับ
แถวบ้านผมนั่นร้อยเที่ยว
ยังไงก็ได้เด้
ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับรับชมนะครับ
แม่นไหม อีตอนอีตอนที่มันเหลือหลายๆเนี่ยเขาอยากได้โง่ยังกินแล้ว
ช่องสายป่าหกสองแล้วก็ ช่องคนติดดินนะครับ
งานงานมาเริ่มเข้าระบบแล้ว